หน่อยนะครับ ไม่ค่อยไม่ไม่คึกคักเท่าไหร่เพราะว่าแพ้เป็นไงบ้าง
ครับปลายปลายช็อต
ปลายช็อตช็อตตอนยกไหน
ปลายยกสี่ไปล้มด้วยครับ
อ๋อ ไปช็อตเลยใช่ไหมรู้ตัวว่าช็อตนะ อืมแล้วนอกนั้นหนึ่งสองสามคิดว่าสู้เขาได้ไง
สู้ได้
เหรอมียกสี่ยกเดียว เราช็อตไปเองคิดว่าช็อตเพราะซ้อมไม่ถึงหรือว่า
เพราะว่า
หรือว่าน้ำหนัก
ทั้งสองอย่างเพราะว่าผมต่อยปกติร้อยสามสิบครับ
เหรอ
แล้วก็ต่อยวันที่หกครับแล้วเขาเลื่อนมาวันวันนี้ครับแล้วก็ต่อร้อยสามสามสามครับ
เหรอ
ปกติร้อยสามสิบ
อ๋อคือปกติต่อยร้อยสามสิบอ๋อต่อยร้อยสามสามแล้วก็ล่นมาต่อยเร็วด้วย
มวย
อ๋อทำให้ช็อตหมดเร็วเลยโอเคนี่ครับ
คุณนายก
ขอโทษทุกคนครับ
เอาขอโทษโอเค ไม่เป็นไรแพ้ชนะกัน เรื่อง
มันไม่มันผมมวยนะครับ มันรายการมันที่หก
อืม
แล้วเขาเขาเขาแจ้งไปไปช่วยหน่อยมันมันศุกร์
อ่า
มันศุกร์ตอนเย็นเด็กมันอะไรเลยลดน้ำหนัก มันลดมันลดน้ำหนักวันเดียววันเสาร์วันสี่โลนะ
ล่ะลดสี่โลเลยอ่ะ
สามโลครึ่งอะ
สามโลครึ่งอ๋อหมด
ไอ้คิดเอาวันเสาร์วันเดียวครับมาช้ามาเกินกับมาเกินเท่าไหร่มาเกินสองปอนด์ครึ่งอะ
ล่ะ
เด็กมันโอ้โหซ้อมมันจริงมันต้องชกวันที่หกครับมาช่วยเฮียครับ
อ๋ออ๋อโอเคอันนี้ถือว่า
มาช่วยครับ
อะไรไปหน่อยผิดผิดจังหวะ ผิดเวลาไปหน่อย
ใช่ครับเล่นไปเล่นมาเด็กมันก็หมดครับ
เออ
แขนผมแขนเขนมัน
โอเค
เมื่อยหมดมันเล่าผมก็สงสารเด็กครับ
ก็ไม่ว่ากันนะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม
อ่าผมเป็นนาเคียน นายกเอซาลาลาหรือว่าสจอวยพรศรีครับ
อ่า อ่า อ่า
ในรอบหลายปีที่ผมกลับมาก็คือแจ้งเกิดได้แล้วครับช่องเจ็ดครับ
อ่า
ครับ ประมาณหกเจ็ดปีได้ครับ ที่ว่าห่างหายจากเวทีมวยช่องเจ็ดนะครับไฟต์นี้ผมตั้งใจเป็นอย่างมากครับ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณแฟนมวยอ่าทั่วประเทศแฟนมวยชาวภาคใต้แล้วก็อ่าแฟนคลับของสอโชคมีชัยแล้วก็นายกเอซาลาลานะครับ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผม ผมทำได้สำเร็จแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนะต่อยง่ายนะ
ต่อยง่ายครับง่าย
วันนี้ต่อยต่อยง่ายฮะปะทะแล้วรู้สึกเป็นไง
ก็ยืนได้ครับยืนได้ครับ
ไม่หมายถึงว่าผู้ผู้ชกอ่ะ
อ๋อน้องเขาก็มาดีครับ น้องก็มาดีครับ
ล่ะอ๋อ
ครับผมร่างกายก็โอเคมาดีครับผมถึงว่าเขาจะมาแทนแต่ก็
ล่ะอ๋อ อ๋อล่ะ
ครับร่างกายเขามาดีครับ
โอเคอันนี้พร้อมจะลุยต่อ
ครับผม
น้ำหนักไหน
น้ำหนักที่ผมต่อยที่ว่าผมถนัดนะครับ ก็คือประมาณร้อยสามสองร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสองร้อยสามสามนะ
ครับ
โอเคตัวน้ำหนักเรานะ
ต่อยแข็งแรงนี้แฝงก็ไม่เหลือแล้วเนี่ย
ครับโอเค อ่า
ครับ
เออแฝงก็ไม่เหลือแล้วต่อยแข็งแรงแบบนี้โอ้โหแฝงก็สู้ไม่ได้แฝงก็สู้ไม่ได้ครับ
เออ อ่ะ อ่า
ยอมรับว่าวันนี้โอ้แตะก่อนดูไม่เท่าไหร่นะ
อ่า
เห็นไฟนี้ก็แข็งแรงมาก
อ่า
ทีนี้แฝงก็ไม่เหลือ
อ่าโอเค
เออ
โอเค อ่ะอ่ะสุดท้ายมีอะไรฝากบอกแฟน
ครับขอบคุณแฟนมวยทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจและติดตามเชียร์ผมทุกไฟต์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ๆครับผมโอเค.
ครับ